โอ้ย ไปลองแป๊บ
อะไร
ลองไปลองแป๊บ
นึกถึงนึกถึงบาง ไม่มียาเหลือง มึงเอาคายังนะ
เอาแล้ว
Test test ปัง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 
ตายบวกบวกเอ็มซี
แหลกอยู่วะเบียร์
ไม่รู้ระวังนั้นนะ
เอฟ พี เอส เราตอบยัง
ฮะ
ไหนนะในบ้านนะ
นั่นนะกูทิ้งไว้ข้าง มันปรับ frame rate ได้ป่ะนะ
คุยกับกูไปลัก
เออมันปรับ frame rate ได้ป่ะ
frame rate ปรับเป็นอะไรอะ
มันมีอะไรบ้าง
สามสิบหกสิบ
หกสิบ
อืม
ไม่ว่ามีรถปะ
มีปุกกี้
ตอนไหน รับมาเด
บ้านแฝด
กูมีนี่อยู่ไหนวะ
คุณเขียวเยอะมาก เก็บไว้สัก
ท้ายเอ็ม โฟร์ มาอยากได้ท้าย เอ็ม โฟร์
คุณเขียวเยอะมาก เยอะเกิน
ผมจะได้แล้ว
คุณหกเหลือ
หรือเปล่า
โอ บี เอส อะต้องค่าต้องตั้งค่าอะไร ไม่รู้อะจำไม่ได้
มีบีพีใครบ้าง
มีทำมัน ถ้า อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์กูมันใช้งานได้นะมันจะไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะ ประเด็นคือ ไม่หายไปไหนวะสัตว์ supply ตัวเดียวเลยตอนนี้
ไปมา เจออีกคันหนึ่ง คนละคันบินเลย ข้างหน้ามอไซค์พวก มอไซค์สาม
มึง stream อะไรอยู่วะมันค้าง
อืม ไอ้ผม
มึง stream อะไรอยู่มันค้าง
ไม่ได้ค้าง PUBG เนี่ย เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่าค้างไหม อ้าว ลอสฮอปไปไหนวะเนี่ยลอสฮอป
ไอวิวมาแล้ว ลุ้นรูปกันว่าจะเป็นรูปแบบไหน
อะไร
ไอวิวไอวิว
เอ้ย
จะเอาบ้านนั้นใช่ไหม
ไม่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  ไม่ไป
ตายแล้ว
ไม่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 ลงไม่ลง
มารูปที่เปิดกล้อง
โอ้ยเหี้ย ดอกมันโดดทิ่มฟังเลย
ไอวิวไอวิวบินมาถูกต้องคนเดียวนะเพื่อเด
โอ้
อ่าเมืองน้ำเหรอ
วันเกิดเรา
อะไรอ่ะ
มีน้ำใช่ไหม
โอ้โห เอฟเบอร์เดย์ชักโครกว่ะ
เปิดน้ำใช่ไหม
หนอไม่มีหลังคาแบบมูล มูลไลท์มั้ง
คุยอะไรเนี่ย
วงแล้วมันส่งกระจายอยู่แล้วมันมา
มาเลยเชิญมาเชิญได้ดูบุหรี่ครับ
อยู่บ้านไหนเอาให้สักมาร์กเลยสัตว์
นั่นนะบ้านกู
มาร์คกูไปขับไปตรงมาร์คกูก่อนแล้วค่อยทิ่มลงไป
กูเกือบ เกือบโดน
ขึ้นเขาไปเลย
เชเตอร์ยิง มีเชเตอร์
โอ้เบียร์ไม่ได้สนใจเลยเลยขับรถชนกองฟางแล้ว
ปักดูแมปไปสัส
เท่ากูเรื่องมึงไอ้สัตว์ บอกได้เลยแผลมาจากไหนไอ้เหี้ย ไม่ต้องเสิร์ฟ
ไอเด็กกองฟาง
ของกูแม่งลงมาทิ่มเลยแบบมองแบบไม่ทันแล้วก็เลี้ยวล็อกอาหานะวงเลี้ยวไปแล้ว ดอกแล้วทิ่มทีรถหายเกินเกินครึ่งเลย กูทิ่มไม่ได้ไม่สนใจนะ
เออ
เออ บรรลุกุ๊กปริกิ๊กไว้
โอ้ยมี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นไง ที่มันเขาเบียร์ที่ที่มันเขาไว้
ดอแล้ว โอ้ย โอ้ยกี่กี่กระบอกกี่กระบอกเฮ้ยกี่กระบอกเฮ้ยเฮ้ยมีอัพด้วยสัตว์
โอ้โหรถกูรถกูรถกู
รถมึงแล้วกูไฟไหม้เลยสัตว์ โอ้ยระเบิดแล้วนั่น
เรียบร้อย
ดูได้เหรอ
ไม่ได้แล้วตายแล้ว
ตัด
โอ้โห
เห็นไหม
แม่งไม่ชนฟางแล้วกูไปต่อได้เนี่ยสัตว์นี่ชนฟางไอ้เหี้ย
ถอดมาแล้ว
เอาโดนไอ้สัตว์โดนโดนกูก็เกือบโดน
ไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำทีนี้ไม่ซ้ำกูมึงดู
สัมไม่โดนมึงดู
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะข้างหลังแน่เลย
ซ้ำ ซ้ำห้านัด
เออข้างบ้านข้างซ้ายบ้านข้างซ้ายบ้าน
ซ้ำห้านัดเหลือนัดเดียว
ก็ขวาเบียร์ยิงเมื่อกี้ข้างซ้ายบ้านมึงบนเขาเนี่ยอันนี้บนเขาแล้ว
อะไรก็บอกแล้วมาร์ก็บอกแล้วมาร์กูบอกแล้วมาร์กูยิง
ไปยิงเหี้ยมึงโน่โอ้โห
โหไม่ได้นะพวกนี้
ซุปเปอร์แมน ปดแดง
<laughs> อย่าตรงนี้โดนตรงนี้โดน
โดน เล่นด้วย
ไปเยอะเกิน
เดี๋ยวมึงโดนระเบิดแน่เป้ เอาไว้ก่อนไม่
กูได้ตายกับตรงนี้กี่ครั้งแล้วสามครั้งแล้ว
เยอะถ้าถ้าถ้ากูเล่นมันถ้ากูเล่นมันที่นี่กูนับนับไม่ถ้วน อย่านับแต่
ก็มึงก็เลยอยากเล่นมานี่
ก็กูชอบอ่ะบ้านนี้กูชอบมากรักบ้านนี้รัก
ตายไปก่อน
ก็เพื่อไปเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ stream PUBG แล้วน่าต้องรอรอเพราะว่า